สวัสดีค่ะ สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะคะ เรามาต่อกันนะคะในส่วนของบทที่ 5 นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาต แชร์ตัวเอกสาร โอเคค่ะ ทีนี้นะคะหลังจากที่ เราเรียนบทที่ 4 ไปเรียบร้อยนะคะ ต่อเนื่องในส่วนของบทที่ 5 นะคะ แล้วเราก็จะทำการสอบกลางภาคนะคะ ในสัปดาห์ถัดไป ในส่วนของบทที่ 5 นะคะ สื่อสังคมออนไลน์กับธุรกิจดิจิทัลนะคะ เป็นอีกบทหนึ่งนะคะที่ มีการประยุกต์ใช้นะคะในส่วนของสื่อสังคมออนไลน์นะคะ มาใช้ในการดำเนินธุรกิจดิจิทัลนะคะ สื่อสังคมออนไลน์ค่ะเป็นอีก ส่วนหนึ่งนะคะที่ มีการนำเอามาใช้นะคะในการทำธุรกิจนะคะซึ่งในบทนี้นะคะเนื้อหาต่างๆก็จะประกอบไปด้วยนะคะความหมายของสื่อสังคมออนไลน์ค่ะคุณลักษณะนะคะของสื่อสังคมออนไลน์ความแตกต่างระหว่างสื่อสังคมออนไลน์กับสื่อประเภทอื่นๆนะคะในส่วนของประเภทนะคะของสื่อสังคมออนไลน์หน้าที่แล้วก็ผลกระทบนะคะ อีกบทหนึ่งนะคะที่คาดว่านักศึกษานะคะน่าจะ ใช้งานกันอยู่แล้วนะคะ ในปัจจุบันก็ถือว่า เป็น เดี๋ยวนะคะขออนุญาตเอาสีอื่นดีกว่าเนาะเพราะว่า บทนี้เอกสารของเราเป็นสีส้มเดี๋ยวนะอาจารย์เอาสีอะไรให้เห็นชัดๆสีฟ้าได้ไหม โอเค โอเคได้ โอเคค่ะ มาส่วนของความนำก่อนเนาะในสังคมออนไลน์นะคะมีการ พัฒนาขึ้นมานะคะเพื่อที่จะเชื่อมโยงกลุ่มของคนนะคะที่ มีปฏิสัมพันธ์กันนะคะแล้วก็นำในส่วนของกลุ่มนี้มาใช้ในการดำเนินธุรกิจนะคะแล้วก็เป็น ส่วนหนึ่งเนาะที่ทำให้ธุรกิจในปัจจุบันหลายๆธุรกิจเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะก็มาจากในส่วนของออนไลน์นะคะการสร้างตัวแพลตฟอร์มต่างๆขึ้นมาที่เป็นแพลตฟอร์มสังคมออนไลน์นะคะเพราะฉะนั้นก็แน่นอนว่าธุรกิจในปัจจุบันนะคะแทบจะที่เป็นธุรกิจออนไลน์เนาะแทบจะเกือบทุกธุรกิจเลยมีการนำเอาแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เป็น โซเชียลมีเดียนะคะหรือว่าสังคมออนไลน์เนี่ยมาใช้ มีหลายๆตัวด้วยกันนะคะเช่น Instagram Facebook TikTok นะคะFacebook Page YouTube นะคะสามารถนำไปประยุกต์นะคะปรับใช้ในส่วนของการทำธุรกิจได้ทั้งสิ้นเลยนะคะสังคมออนไลน์ค่ะเป็นช่องทางที่สำคัญช่องหนึ่งในยุคปัจจุบันนะคะที่ได้รับความนิยมมากๆเครื่องมือที่ แพลตฟอร์มในปัจจุบันพัฒนาขึ้นมาเนี่ยก็รองรับนะคะเทคโนโลยีที่ช่วยในการดำเนินธุรกิจนะคะไม่ว่าจะเป็น ด้านการตลาดนะคะใช้ในการพัฒนายอดของการขายสินค้านะคะมีการนำมาสร้างนะคะพลัง บันเทิงสร้างความบันเทิงนะคะสร้าง การเชื่อมโยงความสนใจในรูปแบบต่างๆนะคะแล้วก็นำพาไปซึ่งการทำธุรกิจหรือว่าการทำการค้านะคะในรูปแบบของปัจจุบันนะคะเนื้อหาต่างๆที่ถูก นำมา ใช้นะคะในสื่อสังคมออนไลน์นะคะก็มีหลากหลายรูปแบบด้วยกันมีการพัฒนา ในส่วนของเนื้อหาการสร้างสื่อนะคะต่างๆเพื่อที่จะนำมาใช้ในการทำธุรกิจนะคะในหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะคะ การติดตามในส่วนของ สังคมออนไลน์นะคะเดี๋ยวนะการติดตามนะคะในส่วนของการทำออนไลน์นะคะการทำสังคมออนไลน์ส่งผลให้เราเนี่ยสามารถที่จะกระจายตลาดนะคะเพิ่มการขายเพิ่มการค้าเพิ่มยอดขายนะคะเพิ่มการให้บริการต่างๆได้มากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งก็ทำให้ ธุรกิจเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะสังคมที่ ออนไลน์ในยุคปัจจุบันเนี่ยมีการนำตัวการค้าที่อยู่ในรูปแบบของสังคมออนไลน์เนี่ยเข้ามาใช้ทำให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะ ในปัจจุบันนะคะมีแนวโน้มที่มีการใช้เครื่องมือต่างๆในโลกของออนไลน์เนี่ยมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เราน่าจะเห็น ธุรกิจในปัจจุบันเนี่ยที่ดำเนินบนแพลตฟอร์มต่างๆที่เป็นสื่อสังคมออนไลน์เนี่ย ประสบความสำเร็จนะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มาดูความหมายของสื่อสังคมออนไลน์ก่อนนะคะว่ามันหมายถึงอะไรโดย สำนักงานราชบัณฑิตยสภานะคะก็ให้ความหมายนะคะไว้ว่า เป็นสังคมสื่อสังคมหนึ่งนะคะที่มีการสื่อสารระหว่างมนุษย์นะคะแบบไร้พรมแดนโดยที่มีการพัฒนาสื่อการสื่อสารกันอย่างรวดเร็วนะคะโอ้ยขออภัยค่ะเมื่ออาจารย์ไปโดน มีการนำความก้าวหน้าของเทคโนโลยีนะคะคอมพิวเตอร์มาใช้ในชีวิตประจำวันของมนุษย์นะคะมีการสร้าง การแลกเปลี่ยนการ แสดงความคิดเห็นต่างๆนะคะผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ตนะคะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวราชบัณฑิตสถานนะคะยังให้ความหมายอีกว่านะคะก็เป็นโปรแกรมที่ถูกพัฒนาขึ้นมานะคะโดยใช้ เทคโนโลยีพื้นฐานทางด้านเว็บนะคะที่สูงตั้งแต่เว็บรุ่น 2.0 ขึ้นไปนะคะโดยที่มีการนำเอามาพัฒนานะคะเพื่อสร้างเป็นแพลตฟอร์มของการให้บริการนะคะสังคมออนไลน์ต่างๆเช่น MySpace Facebook Twitter นะคะ Wikipedia Hi5 นะคะอันนี้เป็นยุคแรกๆเนาะของการนำตัว สังคมออนไลน์นะคะเข้ามาใช้มีการสร้างบล็อกในรูปแบบต่างๆนะคะเพื่อที่จะให้กลุ่มของผู้คนนะคะมาแชร์เรื่องราวนะคะมีการติดต่อสื่อสารระหว่างกันนะคะเพิ่มมากยิ่งขึ้นในยุคปัจจุบันนะคะก็มีแพลตฟอร์มอื่นๆพัฒนาขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ คณะกรรมการ จัดทำพจนานุกรมศัพท์ทางคอมพิวเตอร์ก็ยังให้ความหมายอีกค่ะว่าสังคมออนไลน์นะคะเป็นเครือข่ายที่ถูกพัฒนาขึ้นมานะคะเพื่อที่จะ เป็นสังคมของกลุ่มเพื่อนนะคะที่สามารถใช้ในการติดต่อนะคะแนะนำตนเองนะคะ แบบสั้นๆแล้วก็สามารถที่จะให้คนอื่นเนี่ยได้มาทำการรู้จักกับเรานะคะได้โดยที่เปิดโอกาสนะคะให้กับกลุ่มต่างๆวิพากษ์วิจารณ์พูดคุยส่งข้อความส่วนตัวมีการเข้าไปอ่านข้อความสร้างเป็นโพสต์เป็นลิงก์ต่างๆนะคะเพื่อที่จะแชร์เรื่องราวต่างๆนะคะโดยใช้ซอฟต์แวร์นะคะที่ถูกพัฒนาขึ้นมาในรูปแบบของสังคมออนไลน์นะคะแล้วก็บางประเภทนะคะก็ยัง ทำเป็นรูปแบบของสื่อมัลติมีเดียหรือว่าภาพเคลื่อนไหวนะคะได้ด้วยนะคะโดยที่กลุ่มของเพื่อนเนี่ยสามารถเข้ามาแชร์เรื่องราวต่างๆได้นะคะ สื่อสังคมออนไลน์กับธุรกิจดิจิทัลนะคะก็ หลังจากที่มีการนำสื่อสังคมออนไลน์นะคะมาใช้กันอย่างแพร่หลายเนี่ยก็มีการพัฒนาตัวเครื่องมือนะคะที่ทำงานอยู่บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเนี่ย เอาเข้ามาใช้นะคะโดยที่มีการพัฒนานำมาใช้ทางด้านธุรกิจเนี่ยอย่างต่อเนื่องเลยนะคะมีการพัฒนาการติดต่อสื่อสารการนำสื่อต่างๆนะคะมาใช้ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารซึ่งกันและกันนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถมาพัฒนา เป็นรูปแบบของการดำเนินธุรกิจได้นะคะ มาในส่วนของคุณลักษณะของสื่อสังคมออนไลน์นะคะ อย่างที่อาจารย์บอกไปว่ามันเป็นการ พัฒนา ใช้เทคโนโลยีที่เป็นเว็บ 2.0 ขึ้นไป ซึ่งเว็บ 2.0 เนี่ยมันคือการที่เราเนี่ยพัฒนา ตัว เขาเรียกอะไรตัวสื่อนะคะให้เราสามารถที่จะตอบโต้กลับได้นะคะเพราะฉะนั้น ในยุคแรกๆเนี่ยนะคะก็มีการนำมาใช้ในการเขียนบล็อกนะคะการแชร์รูปต่างๆการ ร่วมกันเขียนตัววิกินะคะ การแสดงความคิดเห็นโพสต์พูดคุยต่างๆนะคะแล้วก็มีการสร้างตัวคอนเทนต์นะคะ ได้ด้วยตัวของผู้ใช้บริการเองนะคะถ้าเป็น 1.0 เนี่ยในสมัยก่อนมันก็ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นเว็บที่ ไม่ได้มีการโต้ตอบมีปฏิสัมพันธ์กันเขียนขึ้นมาเป็นตัวคอนเทนต์อย่างเดียวแล้วก็ ผู้ใช้ก็อาจจะสามารถเข้าไปดูเข้าไปอ่านเข้าไปชมเท่านั้นนะคะไม่สามารถโต้ตอบกลับได้แต่ในส่วนของเว็บไซต์ที่เป็นยุค 2.0 ขึ้นไปสามารถที่จะแบบมีข้อความตอบกลับนะคะมีการอัปเดตข้อมูลข่าวสารแล้วก็มีการแท็กกันมีการ แสดงความคิดเห็นนะคะในรูปแบบต่างๆได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ถือเป็นการสื่อสารในรูปแบบของ two way หรือว่าการสื่อสารแบบ2ทางนะคะให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถมีปฏิสัมพันธ์กันระหว่างเว็บไซต์ได้นะคะอันนี้ก็คือเว็บไซต์ที่เป็น 2.0 นะคะ ก็เลยมีการประยุกต์ใช้นะคะเอามาใช้ ในการทำธุรกิจเนาะ2ค่ะ เนื้อหาในสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยถูกสร้างขึ้นโดยผู้ใช้งานสื่อเองนักศึกษาสังเกตดูนะคะว่าในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะสร้างตัวคอนเทนต์ต่างๆได้ด้วยตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็น แอปพลิเคชันที่พัฒนาขึ้นมาในรูปแบบต่างๆเริ่มยุคแรกๆก็เป็น Facebook เนาะเราสามารถ สร้างตัวเนื้อหาคอนเทนต์โพสต์รูปมี แคปชั่นนะคะมีการติดแฮชแท็กต่างๆนะคะมี YouTube ที่สามารถสร้างเป็นสื่อมัลติมีเดียเป็นคลิปวิดีโอต่างๆนะคะใส่ข้อมูลข่าวสารเข้าไปแล้วก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ ในส่วนที่คนที่สนใจนะคะเข้าไปดูได้ในปัจจุบันก็มี TikTok เนาะที่ได้รับความนิยมมากๆคอนเทนต์ก็สร้างง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะเราสามารถที่จะใช้ตัวโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะคะ สร้างตัวคลิปวิดีโอแบบสั้นนะคะแล้วก็ใส่ข้อความต่างๆนะคะใส่เพลงใส่รูปใส่ภาพต่างๆแล้วก็โพสต์เนื้อหาลงไปนะคะเราสามารถสร้างตัวที่เป็นเนื้อหาต่างๆได้ด้วยตนเองนะคะเมื่อเทียบกับยุคก่อนๆที่คนที่จะสร้างเนื้อหาได้เนี่ยต้องเป็นคนที่มีองค์ความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์ต้องเรียนมาหรืออะไรเงี้ยนะคะแต่ปัจจุบันไม่ต้องเรียนคอมพิวเตอร์ก็สามารถที่จะตัดต่อทำคลิปวิดีโอต่างๆได้ด้วยตัวเองนะคะ ถัดมาผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์สามารถสร้างข้อมูลส่วนตัวที่เป็นตัวแทนของผู้ใช้เองนะคะก็คือสร้างโปรไฟล์ของเราอะง่ายๆนะคะสามารถสร้างโปรไฟล์ส่วนตัวเพื่อที่จะแนะนำตัวเบื้องต้นของตัวแทนผู้ใช้งานได้นะคะมีการสามารถอัปเดตต่างๆนะคะให้กับคนอื่นเนี่ยได้ทราบนะคะโปรไฟล์ของเราได้ด้วยตัวเองนะคะ ถัดไปสื่อสังคมออนไลน์ช่วยในการสร้างกลุ่มสังคมออนไลน์นะคะ เราน่าจะสังเกตเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยมีการสร้างชุมชนเล็กๆบนสื่อสังคมออนไลน์นะคะสร้างขึ้นมาเป็นกลุ่มอาจจะ มีเรื่องราว หรือมีสิ่งที่สนใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วเราก็สร้างขึ้นมาเป็นกลุ่มเพิ่มคนเข้าไปนะคะคนที่อยู่ในกลุ่มก็จะ สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยในหัวข้อหรือใน กลุ่มที่เราเนี่ย create ขึ้นมาเป็นเรื่องเดียวกันเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะได้เช่นการลงทุน การซื้อขายสินค้าการให้ความรู้ทางด้านต่างๆนะคะอันนี้อย่างเช่นตัวอย่างเห็นไหมคะเป็นกลุ่มการท่องเที่ยวอะไรเงี้ยนะคะก็เราสามารถที่จะแบบสร้างเป็นกลุ่มขึ้นมาหลังจากนั้นก็มีคนเข้าไป สร้างตัวคอนเทนต์เนื้อหาขึ้นมาเพื่อนำเสนอคนที่อยู่ในกลุ่มนะคะด้านซ้ายมือเห็นไหมคะตรงเนี้ยจะมีลักษณะของกลุ่มต่างๆที่เราเนี่ยสามารถเข้าร่วมหรือว่าสร้างกลุ่มขึ้นมาด้วยตัวเองก็ได้เช่นกันนะคะ ถัดไปค่ะ ความแตกต่างของสื่อสังคมออนไลน์กับสื่อประเภทอื่นๆนะคะ ในส่วนของสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะกระจายตัวได้ง่ายนะคะ หรือว่าเป็นไวรัลนั่นเองนะคะ สังเกตดูว่าคลิปไหนที่มีการสร้างขึ้นมาหรือคอนเทนต์เนื้อหาโพสต์อะไรต่างๆที่ไวรัลขึ้นมามันจะกระจายไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็สามารถที่จะนำเสนอให้กับคนอื่นๆเนี่ยได้เห็นอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นมันสามารถถ่ายทอดแล้วก็พูดถึงกันเรื่อยๆ ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เป็นไวรัลได้ง่ายนะคะ2นะคะมีการสร้างเนื้อหาบนสื่อสังคมออนไลน์สามารถ เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา เพราะฉะนั้นมันไม่เหมือนสื่อประเภทอื่นๆที่เวลาที่เราจะดูต้องเป็นไปตามเวลาที่เขากำหนด อย่างเช่นพวกทีวีหนังสือพิมพ์อะไรในสมัยก่อนเนาะแต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นสื่อสังคมออนไลน์เราโพสต์เวลาไหนก็ได้ เข้าถึงสื่อนั้นๆได้ตลอดทุกที่ทุกเวลาเมื่อเรามีอินเทอร์เน็ตนะคะ3ค่ะ ปริมาณของเนื้อหาบนสื่อสังคมออนไลน์มีจำนวนมากมายเลยทีเดียว เราสามารถติดตามในหัวข้อหรือเรื่องราวคอนเทนต์ที่เราสนใจได้ จากเนื้อหาต่างๆ เยอะแยะมากมายที่มี ตัวครีเอเตอร์หรือว่าผู้สร้างนะคะ ตัวเนื้อหาหรือตัวคอนเทนต์เนี่ย ได้นะคะ ฉะนั้นเนื้อหาสามารถเลือกชมได้อย่างอิสระนะคะ มีเยอะแยะมากมาย มีคุณภาพของเนื้อหาที่ดีนะคะ มีคลิปวิดีโอต่างๆที่ดึงดูดให้กับผู้สนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูได้นะคะ การแก้ไขเนื้อหาบนสื่อออนไลน์สามารถ ดัดแปลงแก้ไขอยู่ตลอดเวลาได้นะคะ ไม่เหมือนพวกหนังสือนิตยสารในสมัยก่อน คือแบบเหมือนสำนักพิมพ์ตีพิมพ์ไปแล้วก็ไม่สามารถแก้ไขได้แล้ว แต่ในกรณีของสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยสามารถแก้ไขเนื้อหาขนาดแม้ว่ามันเผยแพร่ออกไปแล้ว เราก็ยังไปทำการแก้ไขหรือสร้างเนื้อหาดัดแปลงแก้ไขข้อมูลได้อยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ถือว่าเป็นการดีนะคะ หากตัวคอนเทนต์หรือเนื้อหานั้นเกิดความผิดพลาด เราก็สามารถเข้าไปแก้ไขได้อยู่ตลอดเวลานะคะ มาในส่วนของประเภทนะคะของสื่อสังคมออนไลน์กันบ้าง ประเภทที่ 1 เป็นเครือข่ายสังคมออนไลน์ หรือว่า Social Network Site นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่นำเสนอในส่วนของบุคคลหน่วยงานนะคะ สร้างข้อมูลนะคะ เรื่องราวต่างๆ เพื่อนำมาเผยแพร่นะคะ เช่นตัว Facebook นะคะ ตัว Badoo นะคะ Google Plus นะคะ อันนี้ก็เริ่มเฉยๆแล้วเนาะในสมัยก่อน ก็พวกนี้นะคะก็ถือว่าดัง2นะคะเป็น Microblog นะคะ หรือว่าเป็นเหมือนเว็บบล็อกนั่นเองที่เราจะสามารถใส่เรื่องราวข้อมูลส่วนบุคคลหรือส่วนตัวนะคะสามารถที่จะสร้างเป็นคอนเทนต์เล็กๆนะคะ เป็นกลุ่มของข้อมูลหรือว่าข้อความที่เชื่อมกับคนอื่นๆ โดยสามารถใส่แฮชแท็กที่เราต้องการนะคะ เป็นเกี่ยวข้องกับเนื้อหานั้นๆ ใส่แฮชแท็กเข้าไป แล้วเมื่อผู้ใช้เนี่ยสามารถ search ตัวแฮชแท็กขึ้นมาเราก็สามารถจะ แสดงตัวคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาที่เราเผยแพร่เข้าไปได้นะคะ ในกรณีที่เราใส่แฮชแท็กเนาะ microblog เว็บไซต์ที่ให้บริการแบ่งปันสื่อออนไลน์ในรูปแบบต่างๆ เช่นภาพวิดีโอนะคะ เดี๋ยวนี้ก็มีเยอะมากมายเลยเนาะคลิก YouTube Instagram Pinterest อะไรอะ Lemon8 อะไรพวกเนี้ยนะคะ ก็เป็นเว็บไซต์ที่บริการแบ่งปันสื่อออนไลน์นะคะ ในรูปแบบต่างๆเนาะ ต่อไปอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เป็นการนำเสนอของเว็บไซต์ต่างๆเนาะเป็นพวกภาพรูปคลิปวิดีโออะไรต่างๆ ได้หมดเลย บล็อกส่วนตัวแล้วก็ขององค์กรด้วยนะคะ เป็นเว็บไซต์ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเขียนเป็นเรื่องราวต่างๆนะคะ เหมือนกับเป็นไดอารี่ของผู้เขียนนะคะ ก็สามารถเขียนเรื่องราวต่างๆ โดยส่วนใหญ่คนที่จะใช้ก็จะเป็นพวกบล็อกเกอร์นะคะ ที่ นำเสนอข้อมูลคอนเทนต์นะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องราวที่เราสนใจหรือเป็นเรื่องส่วนตัวส่วนบุคคลก็ได้ขององค์กรของหน่วยงานก็ได้นะคะ ถัดไปบล็อกที่มีสื่อสิ่งพิมพ์เป็นเจ้าของเว็บไซต์ เช่นพวกหนังสือพิมพ์ต่างๆ เดี๋ยวนี้เขาก็ต้องอัปเดตตัวเองเนาะมาอยู่ในรูปแบบของสื่อสังคมออนไลน์ ยังทำเป็นแบบเดิมเนี่ยมันถือว่า ผู้ใช้ไม่ค่อยเข้าถึงแล้ว อย่างพวกหนังสือพิมพ์ หรือว่านิตยสารสิ่งพิมพ์อะไรพวกนี้นะคะ ก็ยกนะคะรูปแบบของสื่อสิ่งพิมพ์มาอยู่ในรูปแบบของเว็บไซต์นะคะ เราก็จะเรียกว่า ตัว blog host media outlet นะคะ แล้วก็มีวิกิอันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีเนาะวิกิพีเดีย ตัวอย่างนะคะ เป็นเว็บไซต์ที่เปิดขึ้นมาเพื่อรวบรวมข้อมูลข่าวสาร เราสามารถเข้าไปแก้ไข เนื้อความเรื่องราวต่างๆนะคะ ในกรณีที่อาจจะแบบมีความเห็นไม่ตรงกัน แล้วทางเว็บไซต์เนี่ยก็จะ ดูว่าข้อมูลที่เรา edit เข้าไปเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า ถ้ามันยัง ไม่ถูกต้องเขาก็อาจจะไม่ approve ในส่วนของเนื้อหาที่เรา edit เข้าไป แต่ถ้าเขามองแล้วว่าเนื้อหาของเราเนี่ยพิสูจน์ได้แล้วว่ามันเป็นจริงมันถูกต้องนะคะ เนื้อหาครบถ้วนสมบูรณ์เขาก็แก้ไขตัวเนื้อหาที่เราแก้ไปได้นะคะ อันนี้ตัวอย่างเป็น วิกิพีเดียเนาะ7ค่ะกลุ่มหรือพื้นที่แสดงความคิดเห็น forum discussion board หรือกลุ่มเป็นกลุ่มที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการ discuss กันอะแสดงความคิดเห็น ข้อเสนอแนะรวมเป็นกลุ่มเป็น ให้ความคิดเห็นในเรื่องราวต่างๆนะคะ มีพันทิป Google Group นะคะ เกมออนไลน์นะคะ อันนี้ก็ นักศึกษาที่เล่นเกมออนไลน์ก็น่าจะเข้าถึงอยู่แล้วเนาะเป็นเว็บไซต์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อจำลองสถานการณ์นะคะ เล่นเกมในรูปแบบของออนไลน์ผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ สามารถเล่นได้เป็นกลุ่มคนเดียวนะคะ เข้าไปแข่งขันนู่นนี่นั่นได้นะคะ ข้อความสั้นค่ะ instant messaging นะคะหรือบางคนก็เรียกว่า IM เนาะตัวย่อนะคะ ส่งข้อความสั้นจากโทรศัพท์เคลื่อนที่ค่ะ มีผู้ให้บริการหลายอย่างหลาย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 ตัวด้วยกันนะคะ ที่เราใช้ในปัจจุบันก็มี Line เนาะมี Messenger นะคะ ที่สามารถแชทพูดคุยกัน Instagram ก็มีตัวInstant Messaging เช่นกันนะคะ ก็สามารถแชทพูดคุยได้ด้วย ได้เกือบทุกแอปเลยเนาะTikTok ก็สามารถทำได้นะคะ WhatsApp WeChat Tango Skype เยอะมากนะคะ การแสดงตัวตนอยู่นะที่ใดที่หนึ่ง อันนี้เป็นการแชร์ location หรือว่าแชร์ ตำแหน่งที่อยู่นะคะ พร้อมกับมีการแสดงรูปภาพเมื่อก่อนได้รับความนิยมมากๆนะคะ แต่ปัจจุบันอาจารย์เห็นน้อยลงแล้วนะคะ ตัวอย่างอย่างเช่น ตัวแอปพลิเคชัน Foursquare นะคะ เราก็สามารถแชร์ว่าเราทำอะไรอยู่ที่ไหนโพสต์รูปโพสต์ภาพอะไรเงี้ยนะคะได้ หน้าที่ของสื่อสังคมออนไลน์ค่ะมีอะไรบ้าง ระบุตัวตน มีการสนทนาแบ่งปันข้อมูล มีการ สร้างตัวตนเนาะ ความสัมพันธ์ ชื่อเสียง สร้างกลุ่ม เดี๋ยวมาดูทีละอันเนาะ หน้าที่ของสื่อสังคมออนไลน์อันประเภทที่หนึ่งก็คือการระบุตัวตนค่ะว่าเราคือใครแสดงตัวตนที่อยู่ในรูปแบบของการระบุให้คนอื่นรู้จักว่าเราคือใครนะคะ ช่วยระบุตัวตนให้ชัดเจนนะคะ สามารถที่จะเชื่อมโยงให้กับผู้อื่นมาทำความรู้จักกับเราได้นะคะ ถ้า เราไม่ได้ เขาเรียกอะไรอะปิดบังตัวตนของเราเช่นไม่ใส่รูปโปรไฟล์ไม่ใส่ชื่อจริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การที่เราระบุตัวตนก็ถือว่าเป็นการทำให้การติดต่อสื่อสารระหว่างสังคมออนไลน์เนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ 2ค่ะ การสนทนา เพิ่มการ conversation เข้าไปนะคะ แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร มีการแชทพูดคุยโพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นเรื่องราวต่างๆได้นะคะ 3 การแบ่งปันหรือว่าการแชร์ริ่งนะคะ ก็มีการโพสต์ภาพวิดีโอแชร์ลิงก์บทความเรื่องราวเอกสารต่างๆนะคะ เพื่อให้ผู้อื่นเนี่ย ได้มาดูเนื้อหาสื่อต่างๆ ที่เราต้องการจะนำเสนอนั่นเองนะคะ การแชร์ริ่งกันเนาะ การมีตัวตนค่ะ มีตัวตนในสื่อสังคมออนไลน์ เปรียบเสมือนกับทำให้เราเหมือนอยู่ในสังคมที่แท้จริงนะคะ สามารถที่จะเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาโพสต์ข้อความแสดงให้เราเห็นว่าตอนนี้เรายังมีตัวตนอยู่นะคะ คนที่ไม่ได้โพสต์อะไรนานๆ ก็อาจจะแบบเข้าไปแชร์เรื่องราวหรือแสดงความคิดเห็นหรือนู่นนี่นั่นบ้าง เพื่อที่จะให้เราคนอื่นเนี่ยทราบว่าเราเนี่ยยังมีตัวตนอยู่นะคะ ถัดไปการสร้างความสัมพันธ์ค่ะ แน่นอนเมื่อมีการมีสังคมเนาะ ความสัมพันธ์ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้เราสามารถเชื่อมโยงไปกับบุคคลอื่นๆ เพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ ซึ่งกันและกัน การจับคู่ การแสดงความสนใจ การติดตามกันเป็นเพื่อน การทำกลุ่ม การเชื่อมโยงกันนะคะ แสดงความคิดเห็นกัน ไป ชื่อเสียงก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถใช้สื่อสังคมออนไลน์ในการประเมินความน่าเชื่อถือของตัวบุคคลได้นะคะ สื่อสังคมออนไลน์ทำให้เราเนี่ยโพสต์แสดงเรื่องราวต่างๆนะคะ ให้คนอื่นมาแสดงความคิดเห็นทำให้เราเนี่ย มีชื่อเสียงหรือว่าบางคนเห็นไหมทำคลิปทำนู่นนี่นั่น สร้างตัวตนของตัวเองจนทำให้เราเนี่ยมีชื่อเสียง แล้วก็สามารถใช้ในการหาเงินหรือว่าสร้างเม็ดเงินจากตัวที่เป็นสื่อสังคมออนไลน์โซเชียลมีเดียได้เช่นกัน การสร้างกลุ่มหรือว่าสร้างกลุ่มนั่นเองนะคะ ก็แน่นอนว่าปกติแล้วเนี่ยเรามีปฏิสัมพันธ์กันนะคะ ระหว่างสื่อมันก็ เป็นอย่างหนึ่งที่ถ้าเราสร้างกลุ่มสร้างกลุ่มขึ้นมา ก็จะรวบรวมกลุ่มคนนะคะ เข้ามาอยู่ในที่เดียวกันแบ่งปันข้อมูลข่าวสารสนทนาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะได้ มีอะไรอีกหมดแล้วโอเค บทนี้นิดเดียวนะคะ ก็ ในส่วนของบทที่ 5 นะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ บทนี้ไม่มีแบบฝึกหัดนะคะอันนี้เป็นสบายๆ เพราะว่าเป็นบทที่ นักศึกษาโดยทั่วไปก็ใช้งานสื่อสังคมออนไลน์กันอยู่แล้วนะคะ ก็อย่าลืม ชมคลิปเรียบร้อยแล้วไปเช็คชื่อนะคะ ในบทที่ 5 ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณนักศึกษาทุกท่านมากเลยที่ติดตามนะคะ